นะวันนี้เราจะมาแกะกล่องเทารัส M แปดห้า ss นะ เป็นโม่ สองนิ้วไซส์เล็กพกซ่อน กล่องให้มาก็เป็นพลาสติก ไม่ค่อยแข็งอะไร ธรรมดาก็เปิดออกมา ก็จะเจอตัวปืนแน่ตรงนี้เลยอย่างนี้ปั๊บ อ่าก็ ด้ามก็จะเป็นด้ามยาง หุ้มข้างหลังตรงนี้ เนื้อไปเป็นทางแข็งเลยแข็ง เป็นยางนะแต่แข็ง อ่าเป็น นก สับแต่ใช้ transfer bar นะไม่มีนกอยู่ที่นี่ไม่มีเข็มแทงชนวนนะ อ่าโม่ห้านัด อืม ห้านัด อันนี้ มันให้มาในกล่องนะทีนี้เรามาดูในกล่องมันมีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลย มีคู่มือ อันเดียว อ๋อก็มี แส้พลาสติก ก็จบ ทีนี้ก็ มาดูกันต่ออ่า โม่เนี่ยจะหมุนทวนเข็มนะ ปุ่มปลดโม่เป็นการดันไปข้างหน้า ดันแบบนี้อ่า ตัวปืนจะเป็น เงาเลยเงา เงาเลยสแตนเลสเงาทั้งตัวทั้งกระบอกแบบนี้ อ่าสังเกตจะมีไก ปุ่มปลดโม่ นกสับ ที่เป็นสีซาตินนะมองเห็นไหมซาตินนะจะไม่เงา แล้วก็ด้านบนศูนย์ อ่าศูนย์หน้าจะเป็นศูนย์ตาย อันนี้ผมทาสีเองนะไม่มีอะไร ยาทาเล็บธรรมดา ศูนย์หลังจะเป็นศูนย์บากล่องลงไปศูนย์ใต้เหมือนกันเล็งยากพอสมควรแต่ปืนพวกนี้เขาก็ไม่ได้เอาไว้ยิงเป้าอะไรอยู่แล้ว นะก็เน้น ยกขึ้นมาที่จี้เลยอะไรประมาณนี้อ่าแล้วก็ หน้าลำกล้อง หน้าโม่ รวมถึงสัน ของศูนย์เนี่ย สังเกตไหมจะเป็นสีด้านด้านด้านนะ เพื่อว่าลดแสงสะท้อน ตามหลักการไม่ให้มันบลิงบลิงอ่าเวลาจี้ไปข้างหน้าประมาณนี้อ่านี่ก็เหมือนกัน ก็ไม่มีอะไรมากอ่า ดูคัน อ่าคันคัดปอกนะก็ลื่นดี ลักษณะการทำงานจะคล้ายๆสมิธนะเวลาเราหมุนนี่ ฝักโม่มันจะหมุนตามโม่อย่างนี้อืม เวลาได้ใหม่ๆเราต้องหล่อลื่นตัวนี้นิดนึงไม่งั้นมันจะฝืดประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไร ปั๊บเสร็จเรียบร้อยตัวนี้ อ่าจะเป็น side plate ไขตรงนี้นะ การเปิดออกมาคล้ายๆกับสมิธ เอ็ม หกสิบ เลย สัญลักษณ์กระทิงจะอยู่ตรงนี้อ่าโอเคไม่มีอะไรตัวนี้จะเป็นโม่ double แล้วก็ซิงเกิลก็ได้ แต่ตัวนี้กระบอกนี้ผมแต่งไกเอง นิดหน่อยเปลี่ยนสปริงก็ตัดเพิ่มด้วย อ่าก็เลยสังเกตว่ามันจะเบา แต่ว่าของจริงเปิดกล่องมานี่คือหนักมาก หนักมากๆ อันนี้จะเบาหวิวเลย แตะลั่นแหละนะเบิ้ลประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรครับจบเรียบร้อย